แต่สิ่งที่ทำให้เธอผิดหวังคือใบหน้าของผมถูกผ้าดำปิดไว้ มองเห็นได้เพียงดวงตาคู่หนึ่งเท่านั้น ผมคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วพูดขึ้นว่าเรียกผมว่าหลินเย่ก็ได้ หลินที่แปลว่ารุ่งอรุณ เย่ที่แปลว่าค่ำคืน จูเก๋อนีพึมพำชื่อนี้ แววตาฉายประกายแปลกประหลาด ในชีวิตของเธอ เป็นครั้งแรกที่เธอรู้สึกสนใจเพศตรงข้ามอย่างรุนแรง นักเรียนหลินเย่ เธออยู่โรงเรียนไหน หลังจากออกจากดันเจี้ยนแล้ว ฉันจะตอบแทนอย่างงามแน่นอน น่าเสียดายที่ผมไม่ได้คิดจะสนใจเธอเลย โบกมือแล้วก็เดินลึกเข้าไปในป่า ไม่ต้องขอบคุณหรอก แค่เรื่องเล็กน้อยเท่านั้น นักเรียนหลินคุณรอเดี๋ยว จูเกินิกขาขึ้นหมายจะตามไป แต่ผมกลับหยุดฝีเท้าในตอนนี้ พูดอย่างเย็นชาว่าอย่าตามมา ข้างหน้ามีอสูรร้ายที่แข็งแกร่ง มากกว่านี้ไม่ใช่ที่ที่ฝีมืออย่างเธอจะย่างกรายเข้าไปได้ แล้วก็ฉันแนะนำให้เธอใส่เสื้อผ้าให้เรียบร้อยก่อน จูเก๋อนีก้มหน้ามอง ถึงได้เห็นว่าเสื้อผ้าบนตัวเธอถูกเปลวไฟเผาไปแล้ว เผยให้เห็นผิวขาวผ่องเป็นบริเวณกว้าง เธอร้องอุทานออกมา ใบหน้าแดงก่ำด้วยความอายในทันที รีบใช้เศษผ้าที่เหลืออยู่ปิดบังและนั่งยองๆลง และในตอนนี้ผมก็เดินหายลับไปในความมืดเบื้องหน้าแล้ว หลินเย่นายรอฉันด้วย ฉันจะตามรอยนายให้ทันแน่นอน แววตาของจูเก๋อนีลุกโชนไปด้วยจิตวิญญาณแห่งการต่อสู้ ในขณะเดียวกัน ในใจของเธอก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกพ่ายแพ้ขึ้นมา เธอคิดว่าตัวเองเป็นหญิงสาวผู้สูงส่งมาโดยตลอด แต่ถ้าพูดถึงเรื่องฝีมือ อสูรยักษ์ย้ายสายเลือดมังกรที่เธอสู้ไม่ได้ เพียงแค่เผชิญหน้ากันครั้งเดียว ก็ถูกหลินเย่สังหารในพริบตา ถ้าพูดถึงรูปร่างหน้าตา เสื้อผ้าของเธอถูกเผาไปตั้งเยอะ แต่เจ้าหลินเย่นั่นกลับไม่ได้มองเธอเลยแม้แต่น้อย ราวกับว่าเธอไม่มีเสน่ห์ดึงดูดเลยแม้แต่นิดเดียว จูเกินีมั่นใจในรูปร่างหน้าตาของตัวเองอย่างยิ่ง ตั้งแต่ไหนแต่ไรมา ก็มีผู้ชายอยู่รอบข้างไม่หยุดหย่อน แสดงความชื่นชมต่อเธอ แต่เธอก็ปฏิเสธอย่างเย็นชาไปทั้งหมด แต่ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่เธอเป็นฝ่ายรุก กลับได้ความเฉยเมยตอบแทน ทำให้เธอยอมรับได้ยากอย่างยิ่ง ส่วนผมอีกด้านหนึ่งกลับถอนหายใจโล่งอก ถอดผ้าปิดหน้าออก มองไปยังทิศทางที่มาแล้วยิ้มบางๆ แสดงละครฉากนี้ไปแล้ว ความสนใจของเจ้าโง่นั่น คงจะไปอยู่ที่เจ้าหลิงเย่ที่สร้างขึ้นมา ส่วนเจ้าขี้ขลาดที่หนีเอาตัวรอดอย่างผม จูเก๋อนีถ้าเห็นหน้าผมอีกครั้งคงจะรีบหันหลังหนีไปเลย ผมก็ยินดีที่จะเห็นแบบนั้น เดิมทีผมก็ไม่อยากจะไปยุ่งเกี่ยวกับจูเก๋อนีมากนัก ส่วนสาเหตุที่ช่วยเธอ ก็เพราะว่าเธอเป็นอาชีพระดับ 3S เช่นกัน อัจฉริยะแบบนี้ถ้าตายในแดนลับมือใหม่ จะต้องทำให้ทางการของเมืองชิงเฉิงตกใจอย่างแน่นอน และจะมีการตรวจสอบทุกคนในแดนลับอย่างละเอียด ถึงตอนนั้น ถ้าความลับเรื่องร่างกายอมตะของตัวเองถูกเปิดโปงขึ้นมา ปัญหาคงจะใหญ่หลวงแน่ หลังจากฆ่าอสูรยักษ์ย้ายสายเลือดมังกร ระดับของผมก็ถึงเลเวล 4 จากนั้นผมก็รีบเปิดหน้าต่างสถานะขึ้นมาทันที ตรวจสอบคาถาสาปต้องห้ามใหม่ที่ได้รับมา คำสาปต้องห้ามอมตะไม่ตาย ผู้ใช้คำสาปต้องห้ามสังเวยอายุขัยของตนเอง2 ปีครึ่ง เพื่อต้านทานการโจมตีถึงตายได้1 ครั้ง การได้ทักษะไม่มีการสิ้นเปลืองใดๆ และไม่มีคูลดาวน์ใดๆ หลังจากอ่านคำอธิบายทักษะจบ สีหน้าของผมก็เขียวคล้ำขึ้นมาทันที คำสาปนี้ไม่มีประโยชน์อะไรกับผมเลย เดิมที่ผมก็มีร่างกายอมตะที่ไม่มีผลข้างเคียงใดๆ อยู่แล้ว แล้วยังให้ไอ้นี่มาอีก นี่มันไม่ใช่ทักษะขยะชัดๆ เหรอ แต่ในวินาทีต่อมา ดวงตาสีดำขลับของผมก็ค่อยๆสว่างวาบขึ้น ในใจก็มีแผนการที่กล้าบ้าบิ่นขึ้นมา ถึงแม้ว่าผลลัพธ์ที่แท้จริงของคำสาปอมตะไม่ตายนี้ จะแทบเป็นศูนย์ แต่กลับสามารถใช้เป็นเกราะกำบังที่ดีเยี่ยมได้ เช่นในระหว่างการต่อสู้ หัวใจของผมถูกแทงด้วยมีดกระทันหัน หัวถูกตัดขาดแต่ผมกลับไม่ตาย ถ้าเป็นอย่างนั้น ความลับเรื่องร่างกายอมตะของผมก็จะถูกเปิดโปง แต่เมื่อมีคำสาปอมตะไม่ตายนี้อยู่ การถูกโจมตีถึงตายแต่ไม่เป็นอะไร ก็จะมีคำอธิบายที่สมเหตุสมผล เวลาผ่านไป7 วันในพริบตา วันนี้จะเป็นวันสุดท้ายของแดนลับ ทุกคนสามารถเข้าแดนลับมือใหม่ได้เพียงครั้งเดียว และสามารถอยู่ในแดนลับมือใหม่ได้เพียง7 วันเท่านั้น เมื่อครบกำหนดเวลา1 วัน แดนลับก็จะขับไล่คนที่อยู่ข้างในออกมา ครูใหญ่ของโรงเรียนมัธยมต่างๆ อาจารย์ก็มารวมตัวกันที่ทางออกของแดนลับแต่เนิ่นๆ ผู้ปกครองบางคนก็มาที่นี่ด้วย เพื่อรอคอยลูกๆของตนเองเดินออกมาจากแดนลับ สวัสดีครับพี่ๆทุกท่าน ไม่ได้เจอกันนานเลยนะครับ ผมคิดถึงพวกพี่จะแย่อยู่แล้ว ยังไม่ทันเห็นตัวคน ก็ได้ยินเสียงก่อน ครูใหญ่โรงเรียนมัธยมชิงเฉิงยังมาไม่ถึง เสียงที่ตื่นเต้นของเขาก็ดังว่ามาแต่ไกลแล้ว ครูใหญ่โรงเรียนมัธยมอื่นๆ พอได้ยินเสียงนี้ สีหน้าก็พลันดำทะมึนเหมือนก้นหม้อ หลายวันมานี้ตาแก่คนนี้ มีธุระไม่มีธุระก็ต้องลากพวกเขาออกไปกินข้าว ดื่มชาแล้วพอนั่งลงก็อวดกับพวกเขาว่า โรงเรียนมัธยมซินเฉิง มีนักเรียนอาชีพระดับ SSS 2 คน เรื่องนี้พวกเขาได้ยินจนหูจะชาอยู่แล้ว ตอนนี้พวกเขาเห็นตาแก่คนนี้ ก็เบื่อจะตายอยู่แล้ว ตาแก่เกาแก่จะน่ารำคาญไปถึงไหน อย่าเข้ามานะไม่ได้สนิทกัน ครูใหญ่โรงเรียนมัธยมคนหนึ่งอดไม่ได้ที่จะด่าออกมา ครูใหญ่ก็ราวกับไม่ได้ยิน ยังคงยิ้มร่าเดินเข้าไปหา อ้าว พวกคุณรู้ได้ยังไงว่าโรงเรียนมัธยม ของพวกเรามีอาชีพระดับ 3S 2 คนพร้อมกันเลยล่ะครับ มีผู้เปลี่ยนอาชีพระดับ SSS 2 คนแล้วยังไง อย่าลืมสิว่า บางครั้งระดับก็สำคัญกว่าระดับอาชีพนะ ถ้าระดับห่างกันเกิน 3 ขั้น ถึงแม้จะเป็นผู้เปลี่ยนอาชีพที่ระดับต่ำกว่า ก็ใช่ว่าจะไม่มีโอกาสชนะระดับ 3S ได้ ครูใหญ่คนหนึ่งพูดอย่างเปรี้ยวๆ คำพูดนี้ก็ทำให้เกิดเสียงเห็นด้วยขึ้นมาทันที ทุกคนต่างพากันเห็นด้วย ใช่สิถ้าดูแค่ระดับอาชีพอย่างเดียว คนระดับอื่นๆ ก็คงต้องเอาหัวโขกกำแพงตายกันหมด ตลอดหลายปีที่ผ่านมาก็ใช่ว่าจะไม่มีผู้ประกอบอาชีพระดับ SSS ตอนที่เดินออกจากแดนลับมือใหม่ ถูกผู้ประกอบอาชีพจากระดับอื่นกดดัน ใช่แล้วสถิติสูงสุดของเมืองชิงเฉิงคือเลเวล 11 ก็เป็นผู้ประกอบอาชีพระดับ S ที่สร้างไว้ จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีใครทำลายได้ ครูใหญ่ซูข้าจำได้ว่านักเรียนคนนั้น ก็เป็นของโรงเรียนมัธยมอวิชัยของพวกท่านนี่นา สายตาของครูใหญ่หลายคน ต่างมองไปยังครูใหญ่ซูผู้มีใบหน้าเคร่งขรึม ใช่แล้วพรสวรรค์ย่อมสำคัญ แต่ความพยายามในภายหลังก็ขาดไม่ได้เช่นกัน เด็กคนนั้นตอนนี้เป็นผู้ประกอบอาชีพระดับ 65 แล้ว ครูใหญ่หลายคนได้ยินดังนั้น ก็พยักหน้าอย่างเห็นด้วยอย่างสุดซึ้ง ขณะเดียวกันในแววตาก็มีความอิจฉาอยู่บ้าง ผู้ประกอบอาชีพระดับ 65 นั่นคือตัวตนที่สามารถผงาดฟ้าดินได้แล้ว ถ้าอยู่ในเมืองหลวง คนที่สามารถเอาชนะเขาได้ก็คงไม่เกิน 5 นิ้วมือสามารถบ่มเพาะนักเรียนแบบนี้ขึ้นมาได้ นั่นก็ถือว่าตายตาหลับแล้วจริงๆ ไม่รู้ว่าปีนี้สถิติจะถูกทำลายหรือไม่ ในตอนนั้นเอง เงาร่างหนึ่ง ก็ปรากฏตัวขึ้นข้างๆครูใหญ่หลายคนอย่างเงียบเชียบ ท่านครูใหญ่หลายท่านช่างมีอารมณ์สุนทรีจริงๆ ไม่ทราบว่าพอจะให้ข้าขอร่วมวงด้วยได้หรือไม่ ใครเสียงที่ปรากฏขึ้นอย่างกระทันหันทำให้ครูใหญ่หลายคนตกใจไม่น้อย ถึงกับมีคนสามารถปรากฏตัวข้างๆพวกเขาได้อย่างเงียบเชียบ มันช่างเหลือเชื่อจริงๆ ปรากฏว่าผู้มาเยือนสวมเสื้อคลุมกันลม สวมแว่นตากรอบทอง ทุกท่วงท่าล้วนแผ่กลิ่นอายของผู้คงแก่เรียน หลังจากเห็นหน้าผู้มาเยือนชัดเจน ครูใหญ่หลายคนก็รีบลุกขึ้นยืน แววตาเต็มไปด้วยความเคารพ ที่แท้ก็คือท่านจูเก๋อนั่นเอง เชิญนั่งเชิญนั่งครับ เมืองชิงเฉิงเป็นเมืองเล็กๆ ไม่มีบุคคลสำคัญอะไรนะ แต่จูเก๋อเชียนซินถือเป็นข้อยกเว้นอย่างแน่นอน อาชีพของเขาคือโหราจารย์ระดับ SSS มองดูดวงดาวก็สามารถรู้เรื่องราวใต้หล้าได้ ว่ากันว่าถ้าเขาร่ายพลังเต็มที่ ถึงกับสามารถคำนวณ เหตุการณ์สำคัญที่จะเกิดขึ้นในอีก100 ปีข้างหน้าได้ มีบุคคลสำคัญมากมายเดินทางมาไกล มาถึงเมืองชิงเฉิงก็เพื่อขอให้เขาทำนายดวงชะตาให้สักครั้ง ท่านครูใหญ่ทุกท่านเกรงใจเกินไปแล้ว ข้าแค่มาดูหนีของข้าเท่านั้น จูเก๋อเชียนซินยิ้มอย่างอ่อนโยน ท่านครูใหญ่เกาเจ้าเด็กโง่นั่นไม่ได้สร้างปัญหาให้ท่านใช่ไหมครับ ไม่เลยไม่เลยครับ เขาคือความภาคภูมิใจของโรงเรียนมัธยมฉิงของเรา ในตอนนั้นเอง ทันใดนั้นที่ทางออกของแดนลับก็เกิดแสงสีฟ้าสว่างวาบขึ้น นั่นหมายความว่ามีคนเดินออกจากแดนลับแล้ว ไม่ใช่สิ ตามเวลาแล้วน่าจะออกมาตอนเที่ยงนี่นา ทำไมตอนนี้ถึงมีคนปรากฏตัวออกมาล่ะ หรือว่าบาดเจ็บ ทุกปี ก็จะมีนักเรียนที่บาดเจ็บจนต้องถอนตัวออกมาก่อนกำหนด ก็มีพวกโง่เง่าที่ไม่รู้จักประมาณตน ไปท้าทายอสูรที่ระดับสูงเกินไป จนต้องตกเป็นอาหารของอสูร นี่ไม่ใช่เรื่องแปลกใหม่อะไร แสงสีฟ้าค่อยๆจางลง ปรากฏว่าคือจูเก๋อนี เดินออกมาจากประตูมิติอย่างสบายๆ ใบหน้าของเธอมีเลือดฝาด ไม่เห็นมีท่าทีบาดเจ็บแม้แต่น้อย เมื่อเห็นจูเก๋อเชียนซิน จูเก๋อนีก็ดีใจมาก รีบวิ่งเข้าไปกอดเขาในทันที จูเก๋อเชียนซินถามอย่างเอ็นดูว่า เวลายังไม่ถึงไม่ใช่หรือ ทำไมเจ้าถึงออกมาเร็วนักล่ะ ข้างในมันน่าเบื่อเกินไป ข้าก็เลยออกมาก่อน พอจูเก๋อนีพูดคำนี้ออกมา ทุกคนก็ถึงกับพูดไม่ออก แดนลับมือใหม่ เป็นสิ่งที่ทุกคนในชีวิตสามารถเข้าได้เพียงครั้งเดียวเท่านั้น ในนั้นมี monster เยอะฝีมือต่ำ การเลื่อนระดับเร็วมาก ผลลัพธ์คือเจ้าหมอนี่กลับเพราะเบื่อเกินไป ก็เลยออกมาก่อน เจ้าเลเวลเท่าไหร่แล้ว จูเก๋อนียิ้มเล็กน้อย เปิดเผยระดับของตัวเองโดยสมัครใจ จูเก๋อนีระดับ SSS นักเวทสายไฟระดับ 12 ครูใหญ่หลายคนสูดลมหายใจเย็นวาบในทันที แววตาเต็มไปด้วยความตกตะลึง เจ้าเด็กนี่ออกมาก่อนกำหนด ถึงกับยังทำลายสถิติสูงสุดได้อีก นี่มันช่างน่าตกใจจริงๆ มองดูสีหน้าตกตะลึงของทุกคน ครูใหญ่เกาหัวเราะลั่นดีดี ดี นักเรียนจูเก๋อทำได้ดีมาก ทว่าเมื่อเห็นจูเก๋อเชียนซินที่ใบหน้าไร้อารมณ์ เขาก็รีบหุบปากทันที นี่ถ้าเจ้าออกมาตามเวลากำหนด เจ้าอาจจะสามารถทะลวงถึงเลเวล 13 ได้ด้วยซ้ำ ทำไมเจ้าถึงรีบออกมาล่ะ ก็บอกแล้วไงว่าข้างในมันน่าเบื่อเกินไป จูเก๋อนี่รู้สึกผิดเล็กน้อย แน่นอนว่าเธอจะไม่บอกทุกคนหรอกว่า ที่ออกมาก่อนกำหนด ก็เพื่อมาดักรอเจ้าหมอนั่นที่ชื่อหลินเย่ เจ้าหมอนั่นสามารถสังหารอสูรยักษ์ย้ายสายเลือดมังกรได้ในพริบตา ระดับคงจะไม่ต่ำแน่นอน ถึงแม้ครั้งนั้นเขาจะปิดหน้าไว้ แต่ขอเพียงตัวเองได้เจอเขาอีกครั้ง จูเก๋อนีก็มั่นใจว่าจะจำเขาได้ ในตอนนี้ผมยังคงสำรวจลึกเข้าไปในป่า หลังจากล่าม monster มา 7 วัน ระดับของผมก็มาถึงเลเวล 15 อันน่าทึ่ง จำนวนคำสาปต้องห้ามที่สามารถใช้ได้ ก็มาถึงเลเวล 15 อันน่าทึ่งเช่นกัน สำหรับผมแล้วอสูรทุกตัวไม่มีความแตกต่างกันอีกต่อไป อย่างไรเสียพอเจอก็แค่สายฟ้าฟาดเดียวเท่านั้น น่าเสียดายที่ยิ่งระดับสูงขึ้น ค่าประสบการณ์ที่ต้องใช้ในการเลื่อนระดับก็ยิ่งมากขึ้น การเลื่อนระดับก็ยิ่งยากขึ้น วันที่ 7 ยิ่งไม่ได้เลื่อนระดับเลยแม้แต่ขั้นเดียว แล้วผมก็มีความรู้สึกแปลกๆ ว่าอสูรในแดนลับมือใหม่แห่งนี้ ดูเหมือนจะกำลังหลบหน้าตัวเองอยู่ เพราะผมไม่ได้เจออสูรเลยเป็นเวลาเกือบ2 ชั่วโมงครึ่งแล้ว หรือว่าเป็นเพราะหลายวันนี้ตัวเองฆ่ามันเยอะเกินไป เจ้าสูรพวกนั้นมันกำลังหลบหน้าผมจริงๆ หรืองั้นพวกแกก็ต้องหลบให้พ้นด้วยสิ คำสาปต้องห้ามสังสารวัฏเผาไหม้ คำสาปต้องห้ามชั่วพริบตาที่ 5 ผมไร้คำสาปต้องห้าม2บทติดต่อกัน สังสารวัฏเผาไหม้ สามารถเพิ่มค่าสถานะทั้ง3ของผมได้อย่างมหาศาล ส่วนผลของชั่วพริบตาที่ 5 มีเพียงอย่างเดียว นั่นก็คือการสังเวยอวัยวะของตนเองเพื่อได้รับค่าสถานะความคล่องแคล่ว ยิ่งสังเวยอวัยวะที่สำคัญมากเท่าไหร่ ค่าสถานะความคล่องแคล่วที่ได้รับก็จะยิ่งสูงขึ้น สูงสุดสามารถมีค่าสถานะความคล่องแคล่วเพิ่มขึ้นถึง 10 เท่า คงอยู่เป็นเวลา1 ชั่วโมง เห็นได้ชัดว่านี่คือทักษะที่ใช้สำหรับหลบหนีในยามคับขัน ทว่าในมือของผมผู้มีร่างกายอมตะ ชั่วพริบตาที่ 5 กลับกลายเป็นเพียงทักษะเร่งความเร็วธรรมดาธรรมดา ไม่ลังเลเลยแม้แต่น้อย สังเวยสมองของตัวเองออกไป เพื่อแลกกับค่าสถานะความคล่องแคล่วที่สูงถึง 10 เท่า หลังจากระดับถึงเลเวล 15 ค่าสถานะความคล่องแคล่วพื้นฐานของผมก็มีถึง 5 แต้ม บวกกับสังสารวัดเผาไหม้และการเสริมพลังจากคำสาปต้องห้าม2บทคือชั่วพริบตาที่ 5 ความคล่องแคล่วก็พุ่งสูงขึ้นไปถึง 2,475 แต้มอันน่าทึ่งในทันที ถึงแม้จะเป็นนักฆ่าระดับสูงหลายคน ก็ไม่น่าจะมีค่าสถานะความคล่องแคล่วที่น่าสะพรึงกลัวขนาดนี้ได้ รอยยิ้มปรากฏขึ้นบนใบหน้าผม ขยับเท้าเบาๆ ราวกับเกิดการวาร์ปข้ามมิติ ร่างของผมก็ปรากฏตัวห่างออกไปหลายพันเมตรในพริบตา หลังจากมีคำสาปต้องห้ามมากขึ้น ความสามารถในการต่อสู้ของผม และความสามารถในการปรับตัวตามสถานการณ์ก็เปลี่ยนแปลงไปอย่างพลิกฟ้าคว่ำแผ่นดิน หลังจากว่าไปไกลหลายร้อยเมตร ในที่สุดผมก็สังเกตเห็นความผิดปกติ ภาพตรงหน้าทำให้ผมตกตะลึงจนอ้าปากค้าง ปรากฏว่าตั๊กแตนพายุ3ตัวกำลังบินอยู่กลางอากาศ และพวกมันแต่ละตัวก็ยังหิ้วหมูป่าอสูร3ตาอยู่1ตัว ผมเข้าใจเรื่องราวทั้งหมดในทันที ตั๊กแตนพายุมีความเร็วในการบินที่สูงมาก แต่สายตากลับแย่มากหมูป่าอสูร3ตาความเร็วช้า แต่ตาที่3ของพวกมันกลับสามารถมองเห็นได้ไกลมาก ถึงขนาดที่สามารถตรวจจับการเคลื่อนไหวของเหยื่อที่อยู่ห่างออกไปหลายพันเมตรได้ ตั๊กแตนพายุหิ้วหมูป่าอสูร3ตาบิน นี่จึงกลายเป็นระบบสอดแนมที่ง่ายที่สุด ไม่แปลกใจเลยที่ตัวเองติดต่อกัน2 ชั่วโมงครึ่ง ก็ไม่เจออสูรเลยแม้แต่ตัวเดียว ที่แท้ก็เป็นไอ้พวกนี้ที่คอยสอดแนมตัวเอง คอยส่งสัญญาณเตือนให้อสูรตัวอื่นผมมีสีหน้าแปลกๆ แอบทึ่งในความมหัศจรรย์ของธรรมชาติ อสูรระดับต่ำสติปัญญาต่ำทราม โดยพื้นฐานแล้วไม่มีความเป็นไปได้ที่จะร่วมมือกัน แต่ภายใต้แรงกดดันจากวิกฤตความเป็นความตายจากตัวเอง อสูรระดับต่ำถึงกับเรียนรู้ที่จะร่วมมือกันได้ ช่างน่าทึ่งจริงๆ เห็นแก่ที่พวกมันฉลาดขนาดนี้ ผมผู้ใจดีจึงตัดสินใจ ให้รางวัลพวกมันด้วยการให้ฟังบทเพลงอสนีบาตบทที่ 3 คำสาปต้องห้ามอสนีบาตคลั่งเหยียดหยามวินาทีต่อมา อสนีบาตขนาด100 จ้างก็ฟาดลงมาจากท้องฟ้า ส่งเจ้าตั๊กแตนพายุ3ตัวนั้น กับหมูป่าอสูร3ตาไปสวรรค์ เมื่อไม่มีการสอดแนม การเดินทางล่ามออนสเตอร์ของผมก็กลับมาเป็นปกติอย่างรวดเร็ว การสังหารหมู่เริ่มขึ้นอีกครั้ง นอกแดนลับมือใหม่ มีนักเรียนถูกส่งตัวออกมาอย่างต่อเนื่อง หลังจากอยู่ในแดนลับมือใหม่มา7วัน7 คืน ใบหน้าของนักเรียนหลายคนก็เต็มไปด้วย ความเหนื่อยล้าอย่างเห็นได้ชัด หลายคนเสื้อผ้าขาดวิ่น ดูเหมือนคนจรจัด แต่แววตาของทุกคนกลับสว่างไสวอย่างยิ่ง ประสบการณ์การต่อสู้กับอสูรด้วยตัวเองแบบนี้ ต่อให้ฟังคนอื่นเล่ากี่ครั้งก็ไม่สามารถเข้าใจได้อย่างลึกซึ้ง ต้องไปสัมผัสด้วยตัวเองสักครั้ง ถึงจะเข้าใจว่าการเป็นผู้เปลี่ยนอาชีพมันวิเศษแค่ไหน อาจารย์ถือสมุดเดินเข้าไปเริ่มนับจำนวนคน ลงทะเบียนระดับของนักเรียนแต่ละคน จูเกอนี่เบิกตากว้าง สังเกตดูผู้ชายทุกคนที่เดินออกมาจากแดนรับมือใหม่อย่างละเอียด เมื่อครูเธอได้สอบถามกับครูใหญ่ทุกคนแล้ว พวกเขาไม่เคยได้ยินชื่อเย่หลิงคนนี้เลยทำให้เธอไม่เข้าใจอย่างยิ่ง พรสวรรค์ที่ราวกับปีศาจของเย่หลิงแบบนั้น จะเป็นคนไร้ชื่อเสียงได้อย่างไร สุดท้ายแล้ว เธอก็ทำได้เพียงใช้สายตาของตัวเองค้นหา จูเก๋อนีเชื่อมั่นว่าขอเพียงเย่หลิงคนนั้นปรากฏตัว เธอจะสามารถจำเขาได้อย่างแน่นอน แต่เวลาผ่านไปนาทีแล้วนาทีเล่า นักเรียนส่วนใหญ่ในแดนลับมือใหม่ ก็ออกมากันหมดแล้ว ถึงขนาดมีนักเรียนบางคนลงทะเบียนระดับเสร็จแล้ว ถูกผู้ปกครองรับกลับบ้านไปแล้ว แต่จูเก๋อนีก็ยังไม่เห็นเงาที่คุ้นเคยนั้นทำให้หัวใจของเธอร้อนรุ่มขึ้นเรื่อยๆ หรือว่าเย่หลินประสบอุบัติเหตุในดันเจียน ทันใดนั้นในแสงสีขาวที่อยู่ไกลออกไป ก็ปรากฏเงาร่างที่เธอคุ้นเคยอย่างยิ่ง ลมหายใจของเธอถี่กระชั้นขึ้นในทันที แต่เมื่อแสงสีขาวหายไป เห็นหน้าคนที่มาอย่างชัดเจน สีหน้าของจูเก๋อนีก็พลันเย็นชาลง เย่หลินทำไมถึงเป็นนาย นึกถึงวันที่เย่หลินทิ้งเธอให้อยู่คนเดียว แล้วหนีเอาตัวรอด เธอก็รู้สึกรังเกียจอย่างยิ่ง ถ้าไม่ใช่เพราะเย่หลินทิ้งเธอไว้คนเดียว เธอก็คงจะไม่ถูกอสูรยักษ์ย้ายสายเลือดมังกร บีบคั้นจนเข้าตาจน เย่หลิงคนนี้มันเทียบไม่ได้แม้แต่ปลายเล็บของผู้ชายคนนั้นเลยด้วยซ้ำ แต่รูปร่างของทั้งสองคนกลับคล้ายกันอย่างยิ่ง คิดถึงตรงนี้ จูเก๋อมองมาที่ผมด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความรังเกียจ ถึงเวลาแล้ว ผมก็ออกมา มีปัญหาอะไรไหม ผมไม่ได้มองผู้หญิงโง่ๆคนนี้เลยแม้แต่น้อย นายทำให้ฉันรู้สึกขยะแขยงจริงๆ จูเก๋อนีมองผมอย่างเหยียดหยาม สายตานั้นราวกับมองดู ขยะที่เหม็นเน่าจนทนไม่ไหว เป็นบ้าหรือไงผมไม่อยากจะเถียงอะไรกับผู้หญิงคนนี้ ยกเท้าขึ้นหมายจะเดินจากไป แต่ไม่คิดว่าครูใหญ่ก็เดินเข้ามาด้วย นักเรียนหลินในที่สุดเธอก็ออกมาแล้ว เธอเลเวลเท่าไหร่แล้ว เมื่อเห็นดังนั้นผมก็ไม่ได้พูดอะไรมาก เปิดเผยข้อมูลระดับทันที เย่หลินอาชีพผู้ใช้คำสาปต้องห้ามระดับ 3S ระดับ 16 อะไรนะระดับ 16 เสียงร้องแหลมอย่างไม่น่าเชื่อของครูใหญ่ก็ดังลั่นไปทั่วบริเวณ ในชั่วพริบตา สายตาของทุกคนก็จับจ้องมาที่ผม ในเวลาเพียง 7 วันก็เลื่อนระดับถึงเลเวล 16 นี่มันช่างน่าตกใจ ความเร็วในการเลื่อนระดับขนาดนี้ ถึงแม้จะทั่วทั้งโลกก็มีไม่กี่คนที่จะเทียบได้ ครูใหญ่เกานับนิ้วตัวเอง ถ้าจะถึงระดับนี้ อย่างน้อยทุกวันก็ต้องฆ่าอสูรเลเวล 10 ถึง 172 ตัว เธอทำได้ยังไง เมื่อได้ยินคำพูดของครูใหญ่เกา ทุกคนก็ไม่รู้จะพูดอะไรแล้ว เทียบกับความตกตะลึงของจูเก๋อนี พวกเขาหาคำพูดที่เหมาะสมมาบรรยาย ผมไม่ได้แล้ว จูเก๋อเชียนซินมองผมแววตาฉายประกาย เผยรอยยิ้มที่ไม่อาจเข้าใจได้ ผมลูบจมูกตัวเองหัวเราะแห้งๆไม่ได้ตอบอะไร จริงๆแล้วเวลาส่วนใหญ่ของผมเสียไปกับการตามหาเห็ด ส่วนเวลาต่อสู้ก็แค่เปิดปากร่ายคำสาปต้องห้ามเท่านั้น เย่หลินทำได้ดีมาก ครูใหญ่เกาตบไหล่ผมอย่างตื่นเต้น แววตาเต็มไปด้วยความชื่นชม ผู้เปลี่ยนอาชีพระดับ SSS 2 คน คนหนึ่งเลเวล 12 อีกคนเลเวล 16 การทดสอบคัดเลือกจะต้องกวาดล้างโรงเรียนอื่นได้อย่างแน่นอน พอคิดว่าใกล้จะเกษียณแล้ว ถึงกับยังสามารถบ่มเพาะอัจฉริยะได้ถึง2คน ปากของครูใหญ่ก็ยิ้มกว้างเหมือนดอกเบญจมาศ ระดับ 16 มีอะไรน่าแปลกใจ เขาเป็นผู้ใช้คำสาปต้องห้ามนะถ้าเขาไม่รักชีวิตเอาแต่ปล่อยคำสาปต้องห้ามตลอดเวลาการเลื่อนระดับเร็วก็ไม่เห็นจะแปลกตรงไหนจูเกอนี่อดไม่ได้ที่จะพูดขึ้นในความคิดของเธอมีเพียงหลิงเย่เท่านั้นที่ควรจะได้รับการปฏิบัติแบบดาวล้อมเดือนพอจูเกอนีพูดคำนี้ออกมาสีหน้าของหลายคนก็เปลี่ยนไปเล็กน้อยในสายตาที่มองมาที่ผมก็มีความเย้ยหยันเจือปนอยู่เจ้าเด็กนี่คงจะบ้าไปแล้วในแดนลับมือใหม่ก็เอาแต่ปล่อยคำสาปต้องห้ามอย่างบ้าคลั่งเพื่อเพิ่มระดับผู้ใช้คำสาปต้องห้ามคนอื่นก็อยู่ไม่ถึง25 ปีเขาทำแบบนี้เกรงว่าจะอยู่ไม่ถึง20 ปีด้วยซ้ำเอาชีวิตตัวเองไปแลกกับของปลอมช่างโง่เขลาจริงๆท่านนักเรียนเย่หลินท่านทำแบบนี้ไปเพื่ออะไรกันครูใหญ่ซูของโรงเรียนมัธยมวีใช้ถอนหายใจอย่างแผ่วเบาพูดอย่างเจ็บปวดใจว่าถ้าข้าเดาไม่ผิดก็เป็นครูใหญ่ของพวกเจ้า เก่าเจิ้นเทียนที่ให้เจ้าเข้าไปในแดนลับมือใหม่แล้วรีบเพิ่มระดับใช่ไหมเมื่อได้ยินคำพูดนี้สีหน้าของเกาเจิ้นเทียนก็เปลี่ยนไปทันทีนามสกุลซูเจ้าอย่ามาพูดจาเหลวไหลนะข้าเป็นครูบาอาจารย์จะเอาชีวิตนักเรียนของตัวเองมาล้อเล่นได้อย่างไรจริงหรือไม่จริงพวกเราถามนักเรียนเย่หลินก็รู้แล้วนักเรียนเย่เจ้าวางใจได้ข้ารับรองว่าจะไม่มีใครกล้าแก้แค้นครูใหญ่ของพวกเจ้าได้ชักจูงให้เจ้าเข้าไปในแดนลับมือใหม่เพื่อเพิ่มระดับจริงหรือไม่ผมมองดูผู้คนตรงหน้าในใจก็เยาะเย้ยขึ้นมาไม่มีใครบังคับผมครับท่านครูใหญ่ซูถ้าท่านเปลี่ยนอาชีพเป็นผู้ใช้คำสาปต้องห้ามนี้ท่านจะเลือกทำอย่างไรครับท่านจะเลือกเป็นคนขี้ขลาดที่กลัวตายไปตลอดชีวิตหรือจะเลือกปล่อยมือปล่อยเท้าลุยให้เต็มที่แล้วร่วงหล่นในยามที่จะรัสที่สุดล่ะครับผมเลือกอย่างหลังครับผมเย่หลินยอมเป็นวีรบุรุษเพียงนาทีเดียวก็ยังดีกว่าเป็นคนขี้ขลาดไปตลอดชีวิตเมื่อได้ยินคำพูดที่เปี่ยมไปด้วยพลังของผมทุกคนในสนามก็พลันเงียบกริบในตอนนั้นเองเสียงปรบมือก็ดังขึ้นปรากฏว่าจูเก๋อเชียนซินกำลังมองผมอย่างสนใจสหายหนุ่มหลินช่างมีความทะเยอทะยานยิ่งนักอย่างไรก็ตามระดับของสหายหนุ่มเย่หลินสูงถึงเลเวล 16 เป็นนักเรียนที่มีระดับสูงสุดในแดนลับมือใหม่ครั้งนี้จุดนี้เป็นสิ่งที่ไม่อาจปฏิเสธได้ไม่ใช่หรือเมื่อเห็นจูเก๋อเชียนซินยังออกมาพูดแทนผมคนอื่นๆก็ไม่กล้าพูดอะไรอีกท่านพ่อใครบอกท่านว่าเขาเป็นที่หนึ่งรอให้หลินเย่ออกมาก่อนระดับของเขาจะต้องไม่ต่ำกว่าเจ้าเย่หลินนี่แน่นอนและยังมีผู้เก่งกาจหลินเย่คือยอดอัจฉริยะคนไหนกันจูเก๋อเชียนซินมองไปยังครูใหญ่คนอื่นๆครูใหญ่ทุกคนต่างส่ายหัวอย่างงุนงงพวกเขาไม่เคยได้ยินชื่อหลินเย่คนนี้เลยช่างมันเถอะอย่างไรเสียรอเขาออกมาก่อนท่านก็จะรู้เองจูเก๋อนีพูดด้วยสีหน้าแน่วแน่คนที่เจ้าชื่นชมขนาดนี้ข้าก็อยากจะลองพบดูสักครั้งเหมือนกันจูเก๋อเชียนซินยิ้มอย่างมีเลสไนพลางยื่นนามบัตรใบหนึ่งให้กับผมข้าชื่อจูเก๋อเชียนซินเป็นพ่อของจูเก๋อนีหากมีเรื่องอะไรต้องการให้ข้าช่วยเหลือก็บอกมาได้เลยแต่ในทันทีที่ผมสบตากับจูเก๋อเชียนซินในใจกลับรู้สึกไม่ดีขึ้นมาอย่างไม่มีสาเหตุดวงตาที่ลึกล้ำหลังแว่นตานั้นราวกับจะมองทะลุความลับทั้งหมดของผมได้ความรู้สึกแบบนี้ทำให้ผมอึดอัดมากขอบคุณครับท่านจูเก๋อผมรับนำบัตรมาไม่กล้าสบตากับจูเก๋อเชียนซินอีกกลับบ้านไปพักผ่อนให้ดีเถอะพวกเราน่าจะได้เจอกันอีกเร็วๆนี้จูเก๋อเชียนซินพูดขึ้นมาอย่างกระทันหันด้วยรอยยิ้มเป็นคำพูดที่ไม่มีที่มาที่ไป เมื่อได้ยินคำพูดของเขา ความรู้สึกไม่ดีในใจผมก็ยิ่งเพิ่มมากขึ้น ผมก็ไม่กล้าตอบอะไรเขา รีบเดินออกจากสถานที่แห่งนี้ไปอย่างรวดเร็ว หลังจากกลับถึงบ้านผมก็เปิดหน้าต่างสถานะขึ้นมา มองดูคำสาปต้องห้ามทั้ง 16 อย่างนั้นด้วยความตื่นเต้น ในที่สุดก็มีพลังป้องกันตัวเองแล้ว ตั้งแต่นี้ต่อไป ผมไม่ใช่คนธรรมดาที่ไร้เรี่ยวแรงอีกต่อไปแล้ว ขณะที่ผมกำลังดื่มด่ำอยู่กับความสุขนั้น ก็มีเสียงเคาะประตูอย่างรีบร้อนดังขึ้น ผมเปิดประตูอย่างระแวดระวัง ปรากฏว่ามีชายวัยกลางคนในชุดสูทเรียบร้อยคนหนึ่งกำลังหอบ ยืนอยู่หน้าประตูอย่างเหนื่อยอ่อน ชุดสูทราคาแพงของเขา ดูไม่เข้ากับสภาพแวดล้อมโดยรอบเลยแม้แต่น้อย คุณคือนักเรียนเย่หลินใช่ไหมครับ ผมคือ ผู้จัดการบริษัทชิงเฉิงจีไทเหมยจำกัดผมนามสกุลหวังครับ คุณมีธุระอะไรหรือครับ คืออย่างนี้นะครับ วันนี้ได้ยินว่าคุณทำลาย สถิติระดับสูงสุดของแดนลับมือใหม่ได้ ผมอยากจะถามคุณหน่อยว่า สนใจจะถ่ายโฆษณาไหมครับ ค่าโฆษณาผมให้คุณได้300,000 พอได้ยินคำพูดของชายคนนี้ผมก็รู้สึกหวั่นไหวเล็กน้อย ขณะเดียวกันก็แอบคิดว่าชีวิตของคนธรรมดานี่มันช่างถูกเสียจริง เมื่อก่อนผมเกือบจะขายอวัยวะทั้งหมดในร่างกายไปแล้ว ถึงจะได้เงินมาแค่100,000แต่พอมีชื่อเสียงขึ้นมา แค่ค่าโฆษณาอย่างเดียวก็สูงถึง300,000แล้ว ถ้าเป็นเมื่อก่อนล่ะก็ ผมคงต้องขายไตถึง10 ลูกถึงจะได้เงินก้อนนี้ เมื่อเห็นผมไม่ได้ปฏิเสธ ผู้จัดการหวางก็รีบตีเหล็กตอนร้อน พูดขึ้นว่า300,000เป็นแค่ราคาปัจจุบันนะครับ ถ้าคุณเป็นพรีเซนเตอร์กางเกงในรัดรูปของเรา และทำคะแนนได้ดีในการสอบคัดเลือกด้วย เรายังสามารถให้ค่าตอบแทนคุณได้มากกว่านี้อีก ทางบริษัทให้งบประมาณผมมาถึง3 ล้าน พอได้ยินคำพูดของเขาผมก็หรี่ตาลง ตอนนี้ผมขาดเงินจริงๆ ผู้เปลี่ยนอาชีพโดยเนื้อแท้แล้วเป็นอาชีพที่เผาเงินอย่างมาก